สวัสดีครับ สวัสดียามดึกนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วครับผม ไม่ดึกแล้วรุ่งเช้านะครับผม เดี๋ยวมาทำเมนู เมนูอาหารสิงโตกันนะครับผมวันนี้ เมนูอาหารเสือดำครับผม อร่อยเลยด้วยกันนะครับผมวันนี้ นี่ฮะเนื้อซื้อมานะครับผม ตื่นมาก็ไปซื้อเลยครับผม นี่ก็มีเลือดมีเพี้ยนะครับผม เดี๋ยวไปทำกันเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเบื้องต้น หั่น เนื้อและเครื่องใน ก่อนนะครับผม โอเคครับผม นะครับ หั่นเนื้อกันเลยครับ ลาบครับวันนี้ อาหารสิงโตนะครับผม อร่อยเลยด้วยกันนะครับ วันนี้ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ หั่นให้เป็นริมเป็นริเป็นริ้วเป็นริ้วนะครับผม เดี๋ยวสับกัน อืม อีกครับผม เมนูยามเช้าของเราวันนี้ครับผม เช้าๆนะครับ นี่ฮะ ก้อยเนื้อครับผม เครื่องในก็หั่นเสร็จ เนื้อก็สับแล้วครับ มาครับทำกันเลยครับผม เมนูยามเช้าของเราอร่อยเลยด้วยกันนะครับ วันนี้ ปรุงรสเลยครับ พริกครับผม พริกป่น ใส่ไปเลย ชอบเผ็ดใส่เยอะครับ ไม่ชอบเผ็ดใส่น้อยๆครับผม เมนูอาหารสิงโตเสือดำครับ วันนี้ อร่อยอร่อยด้วยกันครับ อุ้ย หลุดมือชูรสครับผม โอเค โอเคครับผม นี่ก็จะเป็น น้ำปลาสักหน่อยนะครับผม น้ำปลา โอเคครับ น้ำปลาแล้วข้าวคั่วครับ ขาดไม่ได้เลยข้าวคั่ว เมนูก้อยลาบนะครับ ลาบสุก ลาบดิบ ก้อยสุก ก้อยดิบ ขาดไม่ได้ครับ อืมคลุกเคล้ากันครับทีนี้ อืมได้กลิ่นหอมเลย ต่อไปใส่ผักครับ หอมผักชีผักชีไปเรื่อยครับ ใส่เข้าไป พริกซะหน่อยครับหั่น หั่นเป็นฝอยๆหั่นเป็น แว่นๆเล็กๆครับ อยากกินพริกก็ ใส่ไปแล้วนะครับ ชิ้นหนึ่ง มะนาวครับทีนี้ขาดไม่ได้ครับ มะนาวเปรี้ยวๆ น้ำดีจังเลย เมนูก้อยครับวันนี้ ยามเช้านะครับอร่อยๆด้วยกันครับผม <coughs> ใส่ดีสักหน่อยครับเพิ่มความขม ขมๆนิดๆนะฮะอร่อยดี ใส่เข้าไปนะครับดีไปแล้วนะครับทีนี้ขาดเลือดครับผมเดี๋ยวใส่เลือดเข้าไป นี่ฮะเลือด เจาะซะหน่อย เจาะ ไม่เยอะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ พอดีเลย มาครับผม ชิมกัน โอเคครับผม เดี๋ยวกินกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับวันนี้เรามากินข้าวนะครับผม ทำซุปเล็กไว้เมื่อกี้เอ้ยลาบนะครับผม ลาบเลือด นี่ฮะ ผักเก็บมาจากทุ่งครับผมเขือยาว บวบงูมะเขือครับผม แล้วก็มีพริก เผ็ดซื้อมาจากตลาดครับผมโอเคเดี๋ยวกินข้าวกันครับวันนี้ แกะก่อน พริกใส่สักหน่อยเพื่อความเผ็ด เปิดผ้าอบเลยครับ หอมโอเคกินข้าวกันครับผมวันนี้ คำแรกเลย ตับครับ มะเขือ พริกครับ เผ็ดดีจัง อืม เขือยาวครับแต่ลูกเล็ก จิ้มพริกปลาร้า เมนูอาหารสิงโตครับวันนี้ อาหารสิงโตอาหารเสือดำครับ อืม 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 โอเคครับผม จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องทวีลาภด้วยนะครับผมขอบคุณครับ